ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าววงการมอเตอร์ไซค์แบรนด์จีนน่าจะเคยเห็นรุ่นนี้ผ่านตากันบ้างนะครับ มอเตอร์ไซค์แบรนด์จีนหน้าตาคุ้นๆที่เคยเข้ามาโชว์ในงาน Motor Expo ในบ้านเรา โดยในตอนนั้นทาง Honda ยังไม่ได้เปิดตัว ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ อาจจะมีภาพหลุดออกมาบ้าง แต่ยังไม่ได้ขายจริงๆจังๆในบ้านเราเลยทำให้หลายๆคนที่ค่อนข้างจะสนใจรถแนวนี้ก็พุ่งเป้าไปหา Ryuka นะครับว่าจะเอามาขายจริงๆใช่ไหมจะได้รอซื้อ ในตอนนั้นเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางบริษัทก็ลังเลนะครับยังทำโพลสำรวจอยู่เลยว่าอยากได้หรือเปล่าและอยากได้ที่ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็เงียบหายไปนะครับไม่ได้เปิดตัวไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ไม่ได้เอามาโชว์อีกเลยนะครับเอาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากตอนนั้นเนี่ยทาง Ryuka ก็ไม่ได้ออกงานพวกโชว์ต่างๆอีกเลยนะครับในเพจ Facebook เองเนี่ยก็ดูจะเงียบๆเหงาๆเน้นขายรถที่ทำตลาดอยู่ณปัจจุบันซะมากกว่า จากวันนั้นสู่วันนี้ประมาณ สาม ปีแล้ว ทาง Ryuka เนี่ยเพิ่งจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรุ่นนี้ครับ โดยรอบนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อเดิมจากรอบที่แล้วด้วยนะ ถ้ายังจำกันได้นะครับ รอบที่แล้วทาง Ryuka ใช้ชื่อว่าจงเสิน Ryuka Club Classic มั้ง แล้วก็ Anniversary สิบสาม ปีอ่ะ คืออารมณ์ประมาณว่าเป็นรถครบรอบ สิบสาม ปีของทาง Ryuka อะไรอย่างเงี้ยแหละ และในวันนี้ครับเขาได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเป็นชื่อที่ใช้ทำตลาดในไทยในอนาคตนะ และชื่อของมันก็คือจงเสิน Ryuka CUB Clamber หนึ่งสองห้า ไอ อาจจะเรียกยากไปสักหน่อยนะครับ แต่รับประกันได้เลยว่าชื่อไม่ซ้ำกับทาง Honda อย่างแน่นอนนะ แม้ว่าหน้าตาอาจจะคล้ายๆกันก็เถอะราคาวางจำหน่ายในประเทศไทยที่เขาคาดการเอาไว้นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน จนถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทไทยนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับ และก็ไม่ได้ถูกมากด้วยนะ อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ พอที่จะสมราคากับรถสไตล์นี้อยู่ แต่ว่าในคอมเมนต์ที่ผมไปอ่านมานะครับ ในเพจของ Ryuka นั่นแหละ หลายๆคนก็คอมเมนต์ว่าแบบ สามหมื่นเก้าพัน กำลังดีบ้าง สี่หมื่นห้าพัน กำลังได้บ้าง บางคนบอกว่าเครื่องสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีมาที่ หกหมื่น บาทก็ดีนะ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ความคาดหวังของแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอนครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าราคาคงไม่ถูกขนาดนั้นเนาะ ถ้าถูกขนาดนั้นเนี่ย พวก Ryuka Safe หรือว่าพวก Ryuka คลาสสิกทั้งหลายเนี่ยคงขายไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนความเห็นส่วนตัวเนี่ย เอาจริงๆผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก สี่หมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่นสองพัน อะไรอย่างเงี้ย น่าจะโอเคอยู่ครับคิดว่าขายได้ แต่ถ้าสูงมากๆอย่าง หกหมื่น กว่าบาทเนี่ย ก็คงจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าราคาจะไปชนกับตัวจริงอย่าง ซี ที หนึ่งสองห้า จากค่าย Honda ตรงนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และในส่วนของฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ เอาจริงๆแล้วพวกฟังก์ชันต่างๆกับรถจีนเนี่ย น่าจะเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ เขามักจะให้มามากกว่าพวกค่ายญี่ปุ่น ซึ่งถามว่าคุณภาพดีไหมก็ตามราคานะครับ ซึ่งเจ้า CUB Clamber หนึ่งสองห้า ไอ คันนี้ก็มากับพวกไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่ารอบคันเลยนะ รวมถึงหน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital สุดเท่ที่มักจะให้มาอยู่แล้วกับค่ายจีนแบบนี้ และสุดท้ายคือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ ที่ก่อนหน้านี้ในตอนที่เข้ามาโชว์ในบ้านเรานะครับ ตอนที่ยังเป็นไอ้เจ้าครบรอบ สิบสาม ปีคันนั้นอยู่อะตอนนั้นมันเป็น หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ แล้วก็จ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์ แต่เจ้า CUB Clamber ฉบับเปลี่ยนชื่อคันนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อสิครับ เพราะว่ามันจะมากับเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นเครื่องยนต์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แถมยังอาจจะจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดอีกด้วยนะครับ คือที่ผมบอกว่าอาจจะเนี่ยก็ยังไม่แน่เหมือนกันว่าจะใส่หัวฉีดมาให้จริงหรือเปล่า เพราะใน spec sheet เขาก็ไม่ได้ระบุมานะครับ แถมก่อนหน้านี้เนี่ยเรายังจำกันได้ใช่ไหม จงเซิน Ryuka Safe ทู เอส เอฟ ไอ นะครับ รุ่นนั้นเนี่ยใช้ชื่อว่าเป็น เอฟ ไอ นะครับ ใครเห็นก็นึกว่า Fuel Injection นะ แต่ว่ากลายเป็นเจ้าคาร์บูเรเตอร์ไฟฟ้าซะอย่างนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผมยังไม่กล้า confirm นะครับว่าเป็นหัวฉีดจริงๆหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยก็คงต้องมารอลุ้นกันหากเขาขายจริงๆนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะขายจริงๆหรือเปล่านะ